ตาเบนก็ได้ แม่พันธุ์มานะครับผมนะนี่ตาเบนก็ได้ ไรแดงมาด้วยครับผมนะนี่ นี่เราก็ได้แล้วครับไรแดงครับ โอ้เพียบเลยครับผม นะกินอร่อยอร่อยเลย อ่า สวัสดีครับ วันนี้ ตาเบนก็ได้ แม่พันธุ์มานะครับผมนะเป็น แม่พันธุ์ปลากัดครับ เป็นเรดดราก้อนครับผมนะ อ่า แต่ก็ไม่ค่อยออกเรดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ออกซีดซีด เออเกรดเลี้ยงเล่นครับผมนะเกรดเลี้ยงเล่น ก็ จะลองเอามาเข้ากันดูครับผมนะ กับตัวผู้ที่ตะเบนมีอยู่ครับนะ กาแล็กซี่ครับ multicolor ก็ เดี๋ยวจะลองดูครับนะว่าจะเข้ากับตัวไหนแต่ตะเบนก็ ว่าจะเข้ากับ multicolor นะครับนะ ตัวที่มีเกล็ดนะครับ ตัวที่มีเกล็ด ก็เดี๋ยวลองพ่อดูครับนะน่าจะดีกว่าเข้ากับปลาจีนนะครับนะเพราะว่า ปลาจีนมันจะกดกดยีน กดยีนของเรานะครับนะให้กลายเป็น ปลาธรรมดาไปครับนะจากที่เขาพ่อมาดีๆครับมันจะกดยีนทิ้งหมดครับ ก็จะหาพวกแฟนซีเข้าด้วยกันก็ไม่มีตัวเมียนะครับผมนะไม่มีตัวเมียก็ได้ตัวนี้มาครับนะ เดี๋ยวลองเข้ากันดูครับ ว่าจะเข้าได้ไหม ว่าจะได้ลูกออกมาเป็นสีอะไร ก็ต้องมารอลุ้นกันครับ อันนี้ เรดดราก้อนมาโชว์ตัวครับผมนะ <laughs> เอาปลากัดแฟนซีแล้วกันครับผมนะปลากัดแฟนซี <laughs> เออ อ่ะ มันก็ไม่ มันก็ไม่เรดซะทีเดียวนะครับผมนะไม่แดงแป๊ดเลย เกล็ดเคลือบ เกล็ดอะไรก็ยังเป็นด่างๆอยู่นะครับนะยังไม่ไม่สวยครับยังไม่สวยเท่าที่ควรครับผมนะ จะออกไปทางซามูไรก็ไม่ใช่นะ อืมนี่ครับเกรดเขาก็ยังไม่เต็มนะครับนะก็ ก็ใช้ได้ครับผมนะเดี๋ยวลองมาเข้าดู อันนี้ก็พักเข้าไว้ก่อนครับพักเข้าไว้ก่อน เหมือนเดิมครับผมนะ ครับนี่ตาเบนก็ได้ ไรแดงมาด้วยครับผมนะ นี่ เดี๋ยวจะลองเอาไป ขยายพันธุ์ดูครับนะว่าจะต่อไว้ได้ไหมว่ามันจะตายไหมครับ เป็นไรแดงสยามนะครับผมนะ ก็ ซื้อมายี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาท ส่วน ตัวเมียตัวนี้ก็ หกสิบบาทครับผมนะหกสิบบาท มา ก็หาชื่อ กระชอน ช้อนไรแดงไม่ได้ครับผมนะ ครับใส่นี่เลย นี่ครับตัวไรแดงครับนี่ตาเบน เคยหาเคยเพาะนะครับมันไม่ได้ครับผมนะ มันเป็นอาหาร ให้ลูกปลานะครับอย่างดีเลย ก็จะมี ลูกนงลูกน้ำอยู่ด้วยนะครับนะ แล้วก็ ทำความสะอาดอีกทีครับนะ ถ้าให้ปลาตัวใหญ่ก็ให้กินได้เลยครับนะก็กินได้อยู่ ก็จะเป็นจะเทใส่กระมังเลยครับ เดี๋ยวลอง หากระชอนหาอะไรมาช้อนดูครับนะมันจะได้ไหมตัวเล็กมากครับตัวเล็กจิ๋วเลย เห็นไหมครับนี่ วิ่งเยอะๆเยอะๆเลยครับ อาหารปลาชั้นดีครับนะอาหารปลาชั้นดีเลยไรแดงครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะ แบ่งเอาไปเลี้ยงต่อดูครับนะ ไม่มีน้ำเขียวครับไม่มีน้ำเขียวเลี้ยง <laughs> เลี้ยงเลี้ยงน้ำใสเลยลองดูครับ อ่ะแกะกันเลยครับ ขีดละสิบบาทนะครับผมนะขีดละสิบบาท ครับวันนี้มีพอดีครับ ไม่ได้มีทุกวันนะครับผมนะบางวันก็ไม่มีนะครับ โอ้ไรแดงครับ เพียบเลย เออเราจะตักยังไงครับวันนี้ไม่มีกระชอน อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ นี่มีกระชอน
จะเอาไปทำอะไร
ตักได้ไหมเนี่ย เออได้อยู่ครับนะ นี่ครับ สีแดงๆเล็กๆ
เอาที่ เอาที่ทำกับข้าวไปตักไรแดงอะนะ อืม
นี่ครับได้อยู่ครับนะ คราวนี้
อะ
เราก็ไปล้างครับผมนะเดี๋ยวไปล้าง เราจะได้เอามาให้ปลากินครับ อันนี้ขี้ก็ไม่ต้องเอานะครับผมนะ แต่ว่าเอาไป เอาไปเลี้ยงต่อได้ครับนะไปเลี้ยงต่อได้เราใส่ไปในนี้เลย นี่ อืม นี่เราก็ได้แล้วครับไรแดงครับโอ้เพียบเลยครับผม <laughs> เออเอาไว้ปลากินครับผมนะ อันนี้มันก็มีตกลงไปอยู่นะครับนะมีตกลงไปอยู่เพียบเลย แล้วก็เลี้ยงเขาไว้ครับ โอ้ <laughs> ลืมถ่าย
เอาไหมเอาไหม
โอ้ นี่ครับตะเบนให้ไรแดงไปแล้วนะครับนะเมื่อกี้ลืมถ่ายครับนะ ก็ปลายช้อนครับแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย อ่ะกินอร่อยอร่อยเลย อ่า
กินดีไหม
อร่อยอร่อยเลยครับ อ่า ประมาณสักสองสามวันนะครับนะเดี๋ยวก็ลงรัดได้แล้วครับนะแต่เป็นว่า ท้องก็ป่องๆแล้วนะครับ ท้องก็ป่องๆแล้ว เดี๋ยวไว้นานจะไข่ไหลอีกครับ นี่นี่ อร่อยอร่อยเชียว เดี๋ยวไปดู อีกหกตัวที่เหลือครับผมนะเดี๋ยวตาเบนจะให้กินไรแดงหมดครับนะ ให้กินไรแดงทุกตัวเลย แล้วก็จะเลี้ยงไว้ด้วยครับนะไรแดงดูซิว่าจะเลี้ยงได้ไหมจะมี ให้เขาได้กินหรือเปล่าครับผมนะหรือว่ามันจะตายหมด <laughs> ไรแดง เออครับ นี่ครับ เหลืออร่อยเชียวเป็นให้นิดเดียวนะครับนะเมื่อกี้ลืมกดถ่ายครับ ครับ นี่ก็ปลา ที่เหลือครับผมนะเรามาให้ไรแดงกันครับ นะครับให้แค่นี้ครับนะตัวหนึ่ง ปกติก็ไม่ควรให้นะครับนะมันเย็นแล้ว อันนี้ตะเบนมาให้ให้ดูเฉยๆครับ อ่ะเริ่มโหลนี้เลย ขุนไปเลยครับ โอ้ชอบมากเลยไรแดง ครับ แค่นี้ เยอะมากนะครับนะ ยังงงอยู่ครับโอ้ทำไมเยอะจังเลย <laughs> ประกาศบอก ประกาศบอกเยอะมาก อ่ะ อ่ะมันค่ำแล้วครับนะค่ำแล้ว อ่ะตัวเมียครับตัวเมีย ตัวเมียนี่กินเก่งนะครับนะ อ่ะก็ยังงงๆครับ เคยกินแต่อาหารเม็ด <laughs> ตัวเมียเคยกินแต่อาหารเม็ดเอาอะไรให้กินเนี่ย เออ นะ กินอิ่มๆเลย เยอะมากนะครับเนี่ยปลายช้อนเนี่ยเยอะมากนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย นะเดี๋ยว ก็มาเราดูตอนเช้าครับนะว่าจะเป็นยังไงครับ ไรแดงตะเบนจะจะรอดถึงมื้อเช้าไหม เขาจะกินหมดหรือเปล่า ตอนนี้มัน ค่ำแล้วครับนะ แสงไม่มีละ อ่ะเป็นไรนี่ อิ่มบ่ <laughs> ป่วยหรือเปล่า <laughs> เออ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะ มาอัปเดตครับ ซื้อ ได้ปลาตัวเมียมาอีกตัวหนึ่งครับนะเป็นเรดดราก้อนครับแล้วก็มาให้อาหารไรแดงครับผมนะ ก็ต้องลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ ดูซิว่าตะเบนจะ เลี้ยงไรแดงไว้ให้ปลาได้กินได้หรือเปล่าครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมนะ สวัสดีครับ